รถพี่เท่ไหมน้อง
ทำไมทำเร็วจังอะตอนแรกมันยังเดิมอยู่เลย
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
รถพี่เท่ไหมน้อง
ทำไมทำเร็วจังอะตอนแรกมันยังเดิมอยู่เลย
อะไรวะเนี่ย แล้วแต่เฮียอะไรมาอยู่นี่เต็มไปหมดเลยอะไรวะเนี่ย
แค่นั้นรถคันนี้แหละตำรวจจะมาคนแรกคือคนนี้คนนี้เลย
เหี้ย ลากอะไรมาวะเนี่ย
ยานยนต์ผลิตคอนเทนต์
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูโดนแบนไหมเนี่ย
ชั่วโมงที่แล้วสัตว์ยังเดินมาเลย
จริงเหรอ
เออจริง
ช่วงที่แล้วยังเดินอยู่เลยเหรอ แล้วผมเห็นคุณเจียอะไรกันคุณเจียอะไรกัน
เมื่อกี้ล้อมันติดอันนี้ไงล้อติดเบรกใช่ป่ะเกียร์เบรกทิ้ง
ล้อ ล้อติดเบรกติเอ้ยออกมาสิ
ช่วยด้วยออกไม่ได้
ไปไปพี่ออกนี้ออกนี้เออเฮียแจ็คแอดว่ะ เฮียแจ็คแอดว่ะ แจ็คแอดว่ะแจ็คแอดว่ะ แล้วพี่พี่เจียเบรกจริงปะเนี่ย
จริงเกียร์เบรก
เฮีย อะไรวะเนี่ย
เกือบชนแต่
อะไรวะเนี่ย
เดินไม่ดีนี่ชนเดิน
โคตรป่วน เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้สายไฟนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ไงแต่แต่ท้องกิจไง ก็ไม่มีไม่มีแต่แบบนั้นก็เอาแต่
โอ้ยเหี้ยแต่โคตรเหี้ยเลย
ชูชีพ
โอ้ใส่ใส่ไม่ใช่เสื้อชูชีพถุย
ไม่ไม่ไม่มึงอะมาถึงเอาคอนเทนต์เลยเหรอ
ใช่ใช่
ร้อน
ไอ้ได้ข่าวว่าทำผลิตภัณฑ์ใหม่ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรฮะอ๋อไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
อ่า เอาทีละคันเอาคันนี้ไปก่อน
เฮียอะไรเนี่ยนี่ไง คุณต้องมาทำการทดสอบแล้วเขาเฮียอะไรด้วยแบบขี้แย่ ถ้าคันนี้
อะไรอ่ะ
สะอาดทุกคันในโลกนี้ก็สะอาดได้
ไม่มึงมันไม่ได้แล้วมันสีมันแลกเกอร์ไม่เหลือแล้วเนี่ย
เอ้ยพี่ลองยัง
แลกเกอร์มันไม่เหลือแล้วอ่ะมันต้องขัดแล้ว
อ๋อ ก็ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่
เฮ้ยวันนี้มีรางวัล
มีรางวัลด้วยเหรอ
มีรางวัลวันนี้มีรางวัลมาแจก
มีรางวัลด้วย เฮีย รถไม่โคตรสุด
ไม่มีกระจก
ใส่เลยเหรอ
ก็เลยไปเอากระจกค้นๆหลังอู่ก็เจาะรูใส่เข้าไปเลย
เจาะรูใส่เข้าไปเลย
ซึ่งอันนี้คือกระจกมอไซค์นะ
เฮียก็
ตัดขา
จากกระจก เลโทเลโท
อ๋อ
ฟิโน่
แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเชือกมันอยู่ในอู่ไง อะไรยี่ห้ออะไรนะ แท็กซี่โมเดล
อ๋อไม่ใช่จังชั่นด้วยแท็กซี่
จาก จากซี่ปวดนิ้ว
มันต้องผูกเป็นไขว้กันไหมเหรอ
เฮียอะไร เชื่อเฮียเลยเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย โดนโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเขามีแต่เดินเตะท่อกันนี่กูเดินเตะแต่
โคตรมัน
ชอบอ่ะ
รถขับดีเอามาทำแบบนี้ สุดยอดครับและนี่คือเพิ่มสินซอยสิบเก้านะฮะ ผลงานของผู้สร้างทั้งหลาย
ถูกหรือเปล่า <laughs>
แต่งรถไปได้สิบห้านาทีเว้ย
อะไรนะ
สิบห้ายี่สิบนาทีได้อะเมื่อกี้ทำมาแต่รถเดิมๆอ่ะ
ยี่สิบนาที เฮียโคตรปวด แต่งรถแบบไวเหรอ
ทำไม
เฮียเบรกดีซะด้วย นี่จะมาดูภายในเขาดีกว่า ใช้ได้จริงเปล่าไม่รู้ ใช้ได้จริงเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้ยโอ้ยหมันเขี้ยวอ่ะแม่งเอาไม่ลงด้วย เฮ้ยหืมหืมเฮ้ยหืม หืมใช้ได้จริงมะเนี่ย มีอะไรให้เล่นอีกบ้างคันนี้ เฮ้ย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 ผิดกฎหมายผิดกฎหมาย
นี่โคตรเดือดมันไหม
คันนี้เครื่องอะไรครับคันนี้เครื่องอะไรครับ
เอ็ก อาร์ ยี่สิบ
เฮ้ยโมโมเปล่าโมเปล่า
เด้ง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 
ไหนขอดูล้ออันนี้ เชี่ยใส่นันกลางเลย โอ้โห อาร์ วัน เอ ศูนย์ห้าศูนย์ด้วย
สามดอเขียวเหรอคันไหน
ไอ้เหี้ยแต่ยางปีลึกไปป่ะ อ่ะจริง โคตรเดือดเดี๋ยวรอดูเครื่องตอนนี้ดีกว่าเราๆเลย
สองสาม
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
เอาทำไมไม่เข้าดีๆอ่ะ
อยากเข้าแบบ จี ทีเอ อ่ะ
อ๋อ
แต่มันยากเหมือนกันนะ โอ๊ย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 เหี้ยประตูบาด ประตูบาดตูด
ทำไมมันคมเหรอ
เออ รถเกียร์ออโต้ว่ะ
ตัดได้ปะเนี่ย
ก็ต้องได้สิอ้าว
เฮ้ยมันไม่แชร์
เออดูไม่เป็นนะเนี่ย
คุณไม่ใช่เจ้าของรถตัวจริง
แบตหลุดแบตหลุดเปิดฝาบอกนะ
แบตหลุดแบตหลุด แบตหลุดด้วย
ฝาบอกนะฝาบอกนะ
เปิดไงอะ
มีที่ดึงอยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้ยเสียงอะไรอะ
สตาร์ทสตาร์ท
เฮ้ย ไปไงอะ
เนี่ยโคตรเอาอ่ะ
คุณไม่เห็นมีเสียงแต่แบบตอนที่พี่ฟางมาเลย
มันกดแต่ยังไงอะ
ตดฝั่งซ้ายหรือเปล่า <laughs>
ลงไปทางโน้นทางโน้น
โอ้ยลากอะไรเนี้ย
หัวอะไรยังเสียหลักเลยเนี่ย
อะไรครับเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว เฮียไม่รถก่อนเทนชิบหาย เอาแบบตับชาปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งอะไรหมดแล้ว
การขโมยถ้าการขโมยการขโมยการขโมย ยี่โคตรปวด โคตรปวด
อันนี้พี่แบงค์ไปแล้วเหรอ
เอาไปอิน
เดี๋ยวนี่ไม่หลอกใครแล้วพูดจริงนะ
มันก็ไม่ได้หลอกใครนะแต่ละคันอะ
ไปอย่างงี้จริงดิ ไปอย่างงี้จริงดิ
ลากลูกสูบมาด้วยนะ
ของจริงอ่ะ
คอนเทนต์มีตลอดเวลา